สวัสดีจ้ะพี่น้อง สุขูสุคนมื้อนี้ยายทองกะสิพาพี่น้องมาซุปเห็ดกระด้างนี่พี่น้อง ซุปเห็ดกระด้างยายทองตำแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตำพริก แล้วก็ใส่ปลานี่เนื้อปลาพี่น้อง อัน ยายทองกะสิรวบรัดตัดตอนเอาเนาะพี่น้องนี่ ยายทองก็ตำ เนื้อปลากับเห็ดกระด้างใส่กันพี่น้อง ใส่กัน มีพริกมีหอม ใส่ตำคือเฮาซุปนั่นล่ะพี่น้องซุป ซุปเห็ดกระด้างใส่ปลานั่นล่ะพี่น้องบัดนี้ยายทองก็สิพาพี่น้องมาปรุงบัดนี้ มาปรุง มาปรุงก็มี พริก มีต้นหอม มี อันสะระแหน่แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะพี่น้องต้นหอมแล้วก็ลูกโดดจ้ะพี่น้องวันนี้ยายทองก็จะมา ปรุงเด้อพี่น้องปรุงเด้อบัดนี้ เราก็จะมาใส่ มะนาวก่อนเนาะพี่น้อง หั่นมะนาวก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าเสร็จแล้วยายทองก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องมาหนวดก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากัน พี่น้อง ซุปเห็ดกระด้าง ตำแล้วเราก็มาส่งใส่กันพี่น้อง เราก็จะปรุง ปรุงด้วยรส ดี ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลา ปลากระส่งก่อนพี่น้องจังค่อยอันนั้น ถ้าบักพริกมันบ่เผ็ดเราก็ใส่พริกป่นลงไปจะได้หอมหอม ไม่ต้องเผ็ดมากเด้อพี่น้อง แล้วเราก็คนก่อน ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดผู้ใดบ่มักเผ็ดก็อย่าใส่เผ็ดพี่น้อง ซุปเห็ดกระด้างใส่ปลา ปลาช่อน ใส่ปลาคอหน่อยพี่น้องปลาคอหน้า แต่เสียบบ่พี่น้องแต่เสียบบ่ มาซิม ซิมก่อน มันเค็มมันเผ็ด เผ็ดบ่ อืม นัว ขาดมะนาว แล้วก็บีบมะนาว ใส่ เดี๋ยวแต่ผู้ใดมักสมมักหวานมักเค็ม แซ่บพี่น้องแซ่บ จากนั้นเราก็ใส่ ต้นหอม ผักชีลงไป สะระแหน่ลงไป ทำกินแบบบ้านๆได้พี่น้อง เนี่ยใส่พริกลงไปเลย แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ผู้ใดมักแซ่บบ่แซ่บกัน เดี๋ยวเตียเด้อพี่น้องคลุกข้าวคั่ว ใส่คลุกเคล้าให้เข้ากัน มันแซ่บแล้วเราก็ปรุงเครื่องข้าวคั่วนี่ก็บ่ ปานลาบก้อย คือลาบบ่พี่น้องคือ แดงจำก้ำพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้อง แล้วก็ชิมพี่น้องชิม แล้วก็ชิม อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ ใส่น้ำปลาหน่อยขาดน้ำปลา โอ้ยข้าวเหนียวจำมึงดีเนาะพี่น้องแซ่บเนาะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเสร็จแล้ว ซุปเห็ดกระด้าง เสียบบ่พี่น้องซุปเห็ดกระด้างใส่ ปลาช่อน อืมหอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วย หอมเสียบแต่เสียบบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อไปอยากมาเด้อ เสียบเสียบน้ำกัน เสียบๆพี่น้องนี่ข้าวเหนียวกินก็ข้าวเหนียว อืม อืม